มันมีข่าวจากทางกทมมา
ครับ
เรื่องของที่ สวนลุม
อืม
ที่น้ำมันมีกลิ่นอะไรประมาณนี้
ครับ
นะฮะสระในสวนลุมอ่าสระในสวนลุมพินีบอกว่ามีเรื่องของน้ำมันส่งกลิ่นเหม็นมีฟองมาประมาณสามสัปดาห์แล้ว
อือ ๆ ๆ
คนตอนนี้มีคนไปวิ่งกันไหมอาจจะน้อยหน่อยเย็นๆมันก็ร้อนนะอืม
อืม
บอกว่าคาดว่าเกิดจากฝนทิ้งช่วงปกติจะมีฝนอย่างน้อยเดือนละครั้งอีกทั้งบ่อบำบัด น้ำบาดาลเนี่ยมันก็เสียมาสามเดือนแล้วนะแต่ตอนนี้เขาซ่อมเสร็จแล้วตอนนี้เขาซ่อมเสร็จแล้วทำให้ระดับน้ำในสระเนี่ยมันลดลงมากครับประกอบกับสาหร่ายแก่ที่ตายแล้วเนี่ยมันก็จับเป็นเมือก
โอ้โฮ อือ ๆ ครับ อืม อืม
ทำให้คุณภาพน้ำไม่ดีนะออกซิเจนต่ำลงเกิดกลิ่นเหม็นรวมไปถึงมีปัญหาเรื่องของการเติมออกซิเจนในน้ำต่างๆด้วยโดยในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับทางท่านผู้ว่าชัชชาติ ก็ลงพื้นที่ฮะไปที่สวนลุมพินีตรวจสอบปัญหาที่ว่านี้โดยทางผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำชี้แจงบอกว่าจากปัญหาน้ำลดลงเนี่ยมันเลยทำให้มีปัญหาน้ำขึ้นมาโดยวันนี้นะสิบเจ็ดเมษายนก็จะมีการนำน้ำนะครับมาจากคลองไผ่สิงโตมาเติมวันละสี่พัน
อืม อือ ๆ
คิว สี่พัน คิวนะนำมาพักเอาไว้แล้วก็เติมอากาศเข้าไปจนได้ค่าออกซิเจนในน้ำก็ก็เป็นศัพท์ทางการเขาแหละหลังจากนั้นเขาก็จะ
ครับ
ปล่อยออกเข้าสู่สระใหญ่
อืม
นะครับประมาณนั้นโดยเมื่อวานนี้ทางวัดค่าวัดค่าออกซิเจนในน้ำบอกอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐาน ผู้ว่าเขาสั่งการบอกให้แก้ไขเร่งด่วนเลยนะเพราะคนไปออกกำลังกายอะไรกันประมาณนี้นะวิ่งวิ่งมาเหนื่อยๆใช่ไหมโชก
อืม ใช่ <chuckles> มาเจอกลิ่นใช่ไหม
เออแล้วก็โชกนี่หมายถึงว่าเขาหายใจคือทานมาเจอโอ้โหจะเป็นลมเอานะเจอแบบนี้เข้าไปนะอันนี้ก็เนี่ยก็คงจะใช้ในช่วงหนึ่งอะฮะในการที่จะดำเนินการในการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำที่มันมีกลิ่นแล้วก็มีฟองขึ้นมาครับผม
เรียบร้อยเลยอืม อา